คนที่ตายไม่ใช่ลูกเมียมึงใช่ไหม มึงเรียกผู้นำสมองหมามาฆ่าคน 4,146 ศพใน2 เดือนนี้
ออกไป ออกไป ไอ้เหี้ยพูดเหมือนคนปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ พูดมึงพูดแล้วมึงคิดหรือเปล่ามันจะไปยังไง นะ ไอ้สัตว์มึงเอาไอ้คนที่เหี้ยเข้ามาอีกหรือไง
ไอ้เทพ มึงอาจจะคิดว่ามึงกลับชาติไปเกิดเมื่อก่อนมึงอาจจะเป็นตลกหน้าม่าน กระเสือกกระสนถีบตัวเข้าไปรับใช้ในวัง
กูก็เชื่อมั่นไงว่าไอ้ประยุทธ์เนี่ยกูพูดตรงๆนะ กูไม่เคยเห็นใครมาเลยไอ้เหี้ยตั้งแต่ยุคไหนมาเลยเอางี้วะ ไม่เคยมีใครที่จะ ทำให้เห็นเป็นรูปธรรม แล้วมึงไปวิเคราะห์แล้วกันมึงอย่าเอา อะไรอะเอาความคิดของมึงเองไงที่แบบส่วนตัวมึงแล้วก็มาให้สังคมส่วนรวมเนี่ยเขาต้องมาเดือดร้อนเนี่ย มึงคิดมั่งไอ้เหี้ยมึงเป็นมนุษย์เหมือนกัน การที่มึงพูดออกไปมึงรู้เปล่าว่ามันแรงสะเทือนไปถึงขนาดไหน มันทำบ้านเมืองวุ่นวายทำไมช่วงนี้ คิดมั่งไอ้เหี้ยวิกฤตขนาดนี้มึงต้องรวมใจกันแล้วไอ้ควย
เพื่อนมึงคือไพร่ แล้วมึงเป็นไพร่ที่ชาติชั่ว มึงเป็นคนเป่านกหวีดไอ้สัตว์เรียกมันเข้ามา
กูว่าไอ้คนเนี้ยพอได้นะ เรื่องการ ปกครองคนมันต้องให้เป็น ไม่ใช่เอาเหี้ยอะไรก็ได้มาปกครองแม้ในสภาดูมันพูดกันที่ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนกันเยอะแยะ นั่นคือเพราะพวกมึงสร้างเรื่องกัน เพราะมึงไม่ได้มาคิดที่จะรวมหัวกันช่วยเขาอย่าให้มาตายตรงนี้กันอะไรของมึงเนี่ย เขารักษาบ้านเมืองกันได้ขนาดไหนระบบเนี่ยกูว่าระบบเมืองไทยดีที่สุดในโลกนี้ไอ้ควยมึงจำไว้
ถ้าวันนี้ 4,146 ศพไม่ใช่พ่อใช่แม่มึง ไม่ใช่ลูกสาวมึงไม่ใช่ ลูกชายมึง มึงจะไม่มีทางสำนึกเลยใช่ไหม ไอ้ชาติหมา นี่คือสิ่งที่มึงบอกว่าระบบที่ดีที่สุดใช่ไหม คนที่ตายไม่ใช่ลูกเมียมึงใช่ไหม 4,146 ศพเนี่ยมึงโชคดีใช่ไหม มึงเรียกผู้นำสมองหมามาฆ่าคน 4,146 ศพใน2 เดือนนี้ 4,146 ศพไม่มีญาติมึงเลยใช่ไหม มึงดีใจใช่ไหม ไอ้เทพ มึงอาจจะคิดว่ามึงกลับชาติไปเกิดเมื่อก่อนมึงอาจจะเป็นตลกหน้าม่าน กระเสือกกระสนถีบตัวเข้าไปรับใช้ในวัง ไปร้องเพลงกับขับกล่อมขับเสภาวันนี้มึงได้ดี มึงกลายเป็นตลกเอก มึงนั้น ลืมชาติกำเนิดของมึงเองมึงลืมอะไรลืมได้มึงอย่าลืมกำพืช กำพืชมึงคือไพร่ แล้วมึงเป็นไพร่ที่ชาติชั่ว มึงเป็นคนเป่านกหวีดไอ้สัตว์เรียกมันเข้ามา ดาราสลิ่ม กว่าค่อนประเทศนะเขาสำนึก เขาสำนึก บางคนก็หนีตายไปอยู่อเมริกาอยู่ ออสเตรเลีย บางคนก็สำนึกออกมาช่วยประชาชน บางตัวไม่สำนึกอีกะหรี่แก่แม่ไม้ก็ไม่สำนึก ผัวเพิ่งตายไปไม่สำนึก ออกมาตอแหลสร้างภาพเป็นกลางกลางพ่อมึงไม่มีกลางอีกแล้วไอ้คุย ถ้าวันนี้ 4,146 ศพไม่ใช่พ่อใช่แม่มึง ไม่ใช่ลูกสาวมึงไม่ใช่ ลูกชายมึง มึงจะไม่มีทางสำนึกเลยใช่ไหม ไอ้ชาติหมา มึงรู้ตัวดี คำพูดที่มึงสำลอกมาเนี่ยมึงรู้ตัวดีแล้วว่าวันนี้ประเทศแย่ แย่เพราะใคร ก็มันมีผู้นำสมองหมา มันบังคับให้เราตาย วัคซีน6ยี่ห้อดีๆของโลกไม่ให้เอาเข้ามา ยี่ห้อห่วยๆอเมริกาไม่นับ ยี่ห้อห่วยๆสิงคโปร์ไม่นับไม่ให้เอาเข้า แม้กระทั่งไอ้ ยี่ห้อที่มึงฉีดอยู่วันเนี้ย จีนเขายังไม่กล้าฉีดวัวฉีดควายเขาเลย ไอ้สัตว์ มึงฉีดไปเลย3โดส6โดส ประสิทธิภาพเหมือนน้ำเกลือไอ้แม่เย็ด อันนี้ยังไม่รวมวัคซีนทิพย์อีกนะ ปักเข็มไปแล้วไม่รันวัคซีนปักไว้เฉยๆแล้วก็ลูดออก ไอ้ผู้นำสมองหมาเนี่ยมึงยังมีไอ้สลิ่มสมองหมาอย่างมึงด้วย มีแก่กะโหลกกะลาอย่างมึงด้วยไอ้ตลกหน้าม่าน ไอ้หน้าเหี้ย